เฮ้ยปวดเยี่ยวจังเลยเว้ย ไปเยี่ยวในป่ากล้วยดีกว่า เฮ้ยสบายจังเลย เฮ้ยรู้สึกเย็นหลังวาบเลยว่ะ อ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยไปดีกว่า
มึงกล้าเยี่ยวใส่กูเหรอวะ ตายซะเถอะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นหรือโยม มีเรื่องอะไรเหรอ
เกิดเหตุฆาตกรรมครับหลวงพี่ ผู้ตายถูกตีคอหัก นอนตายอยู่ในดงกล้วย คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
คอหักตายงั้นเหรอโยม ไม่แน่อาจจะเป็นฝีมือของผีตานีก็ได้นะ
ผีมันมีจริงด้วยเหรอครับหลวงพี่
ใช่ วัดเราเลี้ยงผีตานีไว้หนึ่งตัว เอาไว้ปกปักรักษาวัด
อย่างงี้วัดก็ผิดน่ะสิ
เด็กที่ตายคนนี้ อาจจะทำให้เขาไม่พอใจก็ได้ เอ่อ พวกโยมรีบออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของโปเต็งตึงดีกว่านะโยม
ก็ได้ครับ
แกไปยกหัว ฉันจะยกขามันเอง
ได้เลยครับหัวหน้า
พวกแกจะทำอะไร
เฮ้ย เสียงใครวะ แกได้ยินปะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
ไม่ได้ยินได้ไงวะ เมื่อกี้เสียงผู้หญิงอะชัดมากเลย
ช่างมันเถอะพี่ เราทำงานของเราให้มันเสร็จดีกว่า
ไอ้เปียก ข้างหลังมึงอะใครวะ
อะไรวะพี่ ไหนพี่ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยพี่ไก่ เดี๋ยวผมมานะพี่ ผมปวดเยี่ยวอ่ะ
เอ้ย ไอ้เปียกมันรีบไปไหนของมันวะ
มึงมาทำอะไรในที่ของกู
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมแค่มาเก็บศพเฉยๆครับ
แกบุกรุกเขตของฉัน ตายซะเถอะ
เฮ้ยพี่ไก่จะเป็นยังไงบ้างวะ ไปดูหน่อยดีกว่า ชิบหายแล้ว พี่ไก่เป็นไรไหมพี่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยกู้ภัยคนนี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เขาเป็นลมหรือเปล่า ไปเอายาดมมาดิ
บ้าน่ะนี่เขาหยุดหายใจแล้ว เอาไงกันดี
อะไรวะเนี่ย ตาฝาดได้ไง เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ เอ้าหลวงพี่แซ่เป็นอะไรไป